นายกเศรษฐาเคยด่านายวิษณุเครืองามว่าไร้ยางอายหรือไม่มียางอายโดยการโพสต์ทาง ทวิตเตอร์ ถ้าใครไปดูทาง ทวิตเตอร์ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายเศรษฐาเนี่ยนายกรัฐมนตรีเคยด่านายวิษณุเครืองามโดยการโพสต์หรือโดยการ quote หรือการ retweet ก็แล้วแต่ว่าไม่มียางอายคือด่าเรื่องการตีความการใช้กฎหมายของนายวิษณุเนี่ยไปด่าเขาเป็นคนที่ไม่มียางอายแต่วันนี้นายเศรษฐาครับลืมคำพูดตัวเองกลืนน้ำลายตัวเองครับเดินทางไปยกมือไหว้นายวิษณุเพื่อให้มาช่วยเหลือตัวเองโดยการเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับเลขาสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพราะอะไรครับเพราะตัวเองโดนสี่สิบสวเล่นจนน่วมครับยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญกล่าวหานายเศรษฐาว่าไม่มีจริยธรรมไปแต่งตั้งนายพิชิตทั้งที่รู้อยู่แล้วว่านายพิชิตเคยติดคุกติดตารางมาก่อนการร้องของสวสี่สิบสวเนี่ยพยานหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนนายเศรษฐาก็มีโอกาสที่จะหลุดจากความเป็นนายกรัฐมนตรีมีทนายความเยอะแยะมากมายลูกน้องตัวเองมีที่ปรึกษากฎหมายแต่ดูแล้วท่าทางจะเอาไม่อยู่ครับก็ต้องไปเดินทางไปถึงบ้านนายวิษณุคนซึ่งตัวเองเคยด่าว่าไม่มียางอายไปยกมือไหว้เขาครับและเพื่อให้เขามาช่วยตัวเองในคดีสี่สิบสวและก็เรื่องอื่นๆเพราะว่าอะไรดูท่าทางเราจะไม่รอดครับท่าทางจะไม่รอดเพราะดูจากพยานหลักฐานเนี่ยผมดูนะผมบอกตรงมันรอดยาก เพราะนายพิชิตเนี่ยโดนศาลจำคุกคดีละเมิดอำนาจศาล ตามวิแพ่ง นะครับแล้วก็โดนสภาทนายความเนี่ยลบชื่อเพราะ นะผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งติดคุกทั้งผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยนะครับสองอย่างเนี่ย นะมันเป็นที่ประจักษ์แล้วนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีก็รู้อยู่แล้วเป็นข่าวดังแล้วก็สอบถามจากนายพิชิตแล้วเขาก็ยอมรับ แต่ยังไปดันทุลังตะแบงแต่งตั้งเข้าไปเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่นายเศรษฐาจะรอดยาก ยกเว้นมีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์เหมือนหมายถึงอะไร มันมีปาฏิหาริย์ทางกฎหมายใครก็แล้วแต่เช่นนายวิษณุเนี่ยเป็นคนที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ทางกฎหมายได้ นะครับ สามารถตีความอะไรต่างๆที่ทำให้หลายคนรอดคดีมาแล้วเยอะโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเพราะนั้น นะแปดเก้าคนแล้วมั้งนายกอ่ะ ดังนั้น นายเศรษฐา ก็คิดไปคิดมาแล้วทางเดียว ที่กูจะรอดจากการถูกถอดถอนได้ก็คือเดียวต้องไปยกมือไหว้หรือต้องไปกราบนายวิษณุ คนที่เราเคยด่าว่าไม่มียางอาย นายวิษณุคงคิดอยู่ในใจนะอืมก่อนนี้มึงด่ากูนะว่าไรไม่มียางอายตอนนี้ มึง อายบ้างไหม มียางอายบ้างไหม ด่ากูแต่กลับมายกมือไหว้กูเพื่อให้กูไปช่วยเหลือมึง ผมคิดว่านายนายวิษณุต้องคิดในใจอย่างนั้นนะนายวิษณุก็เหมือนกันครับ พอกันครับ เขาด่าไม่มียางอายก็ยังกลับมาอีกครับ และก็คราวที่แล้วก็เคยอำลาข้าราชการทำเนียบ รัฐบาลก็บอกว่าอะไรอ๋อ ให้ไปสาบานที่ไหนก็ได้ครับอายุมากแล้วครับแล้วก็เป็นโรคไต แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะกลับมายุ่งกับการเมืองแล้วครับจบแล้วครับการเมืองจะไม่จะกลับไปเลี้ยงหลานรักษาตัวเองครับแล้วก็ไปอะไรเขียนหนังสือเป็นที่ปรึกษาบริษัทหาเงินใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ สุดท้ายครับกลืนน้ำลายครับ นะกลืนน้ำลายครับไม่รักษาคำพูดครับนายวิษณุก็บอกว่าการเมืองไม่ยุ่งแล้วกลับมาเหมือนเดิมครับ กลับมาครับบอกจะไปเลี้ยงหลานไปไปสอนหนังสือไม่เอาแล้วครับกลับมาอยู่การเมืองเหมือนเดิม นะเอ๊ะทำไมนะครับ คนที่มาร่วมงานกับ นายเศรษฐาเนี่ยทำไมมันจะกลายเป็นคนที่กลับลำทั้งนั้นนะ ไม่รักษาคำพูดตบัดสัตว์ทั้งนั้นเลย พวกกลืนน้ำลายมารวมตัวกันหรือว่าศีลเสมอกันครับ นายทักษิณชินวัตร ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย ตอนที่หนีคดีอยู่ที่ดูไบก็บอกว่าอะไร ผมอยากกลับประเทศผมคิดถึงหลานกลับมาผมไม่ยุ่งการเมืองแล้วครับผมจะเลี้ยงหลานแต่ปรากฏว่าไงกลับมาก็มายุ่งเกี่ยวการเมืองครับ เหมือนเดิมครับ ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองส่งลูกมาเป็นหัวหน้าพรรคและตัวเองอยู่เบื้องหลังไปชักชวนคนนั้นคนนี้เข้าพรรคเช่นชักชวนนายสุวัฒน์เข้าพรรค นะมันก็คือการเกี่ยวข้องการเมืองนะก็คือว่าไม่รักษาคำพูดนายเศรษฐาก็เหมือนกัน เคยพูดอะไรไว้ในอดีตก็วันนี้ก็เป็นไง ไม่รักษาคำพูด นายวิษณุก็ไม่รักษาคำพูด สาบานที่ไหนก็ได้ผมจบแล้วครับการเมืองไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวแล้วครับรักษาสุขภาพผมแก่แล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนหนังสืออ่ะกลับมาอีกแล้วครับ ทำไมนะครับคนของพรรคเพื่อไทยนายทักษิณชินวัตรนายเศรษฐาใครต่อใครนายวิษณุ นะใครต่อใครต่างๆเหล่านี้ ล้วนเป็นคนที่ไปรักษาคำพูดกับประชาชนเลยครับ นะวันก่อนพูดอย่างวันนี้พูดอย่างพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับเราเป็นผู้นำเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ การพูดการจามันต้องอยู่กับร่องอยู่กับรอยภาษากฎหมายนะเขาเรียกว่าพูดจาต้องอยู่กับร่องอยู่กับรอย ถ้าเมื่อวานนี้ บอกสีดำวันนี้บอกสีขาวคนแบบนี้ มันน่าเคารพนับถือหรือไม่ นะครับ นะผู้นำประเทศเนี่ยถ้าเป็นคนที่เขาเรียกอะไรไม่รักษาคำพูดพูดจากลับไปกลับมาใครจะไปเชื่อคุณนะตอนหาเสียงบอกว่าอะไรเข้ามาหกเดือนครับเปลี่ยนแปลงหมดประชาชนจะเป็นเศรษฐีทันทีหกเดือนค่าน้ำค่าไฟลด นะค่ารถไฟฟ้าใต้ดินลด เศรษฐกิจจะโตขึ้นทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าแรงขั้นต่ำจะไปหกร้อยเงินเดือนปริญญาตรีไป สองหมื่นห้าพัน รถไฟฟ้าในกรุงเทพยี่สิบบาทตลอดสาย ทำทันที ตอนนี้นะครับพูดหยาบๆนะครับผ่านมาแล้วหนึ่งปีครับ ท่านยังไม่ทำเลยครับ หนึ่งปีแล้วครับยังไม่ทำเลยครับ นะเข้ามาแจกทันทีครับคนละหมื่นแจกหรือยังครับจะปีหนึ่งแล้วครับยังไม่แจกเลยครับ และตอนไปหาเสียงบอกอะไรจะแจกเป็นเงินไอ้ไอ้ดิจิตอลตอนนี้เป็นไงเขาบอกติดคุกอ่าเปลี่ยนใหม่อ่าเดี๋ยวจะกู้มาแจกเอ้าพอเขาบอกกู้ก็ติดคุกอีกเอ้าไม่ได้นะครับนะก็บอกว่าจะไปกู้ธกสเอ้าธกสไม่กู้อีกแล้วเปลี่ยนใหม่ครับจะเป็นอะไรครับ จะเอางบประมาณแผ่นดินมาแจกเอ้าพองบประมาณแผ่นดินเมื่อวานนี้แบงค์ชาติไปประชุมครม.บอกว่าอะไรเฮ้ย งบประมาณแผ่นดินนี่มีจำกัดนะเหมือนเรายากจนน่ะ นะเรายากจนมีจำกัดเราต้องใช้ประโยชน์อย่างอื่นในกรณีฉุกเฉินงบที่มันจำเป็นจ่ายเงินเดือนข้าราชการงบอะไรต่างๆที่งบฉุกเฉินมีความเสี่ยงเพราะการก่อหนี้ระยะยาว และการไปกู้มาเนี่ยมันจะชนเพดานแล้วหนี้สินมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมานะ มันมีความเสี่ยงตอนนี้ไปก็ทำไม่ได้ตามที่พูดไว้ จะแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แก้ นะนะนี่คือสิ่งที่สิ่งที่ตัวเองหาเสียงไว้ไม่ได้ทำเลยเศรษฐกิจจะดี นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เท่าไหร่เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่ามั้ง นะครับตกต่ำที่สุดในเอเชีย แสดงให้เห็นว่าอะไร นะ ไร้น้ำยา นะไร้น้ำยาแล้ววันนี้ก็พูดไปอย่าง ไร้ยางอายเพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่าไร้ยางอายหรือไม่มียางอายรัฐบาลชุดนี้ คือสิ่งที่พูดมาไม่มีอะไรดีเลยเศรษฐกิจตกต่ำหนัก เพราะฉะนั้นต้องรีบแก้ปัญหาครับวันๆไม่ต้องไปลงพื้นที่แล้วจัดอีเวนต์ถ่ายรูปหยุดนะครับ จัดอีเวนต์ถ่ายรูปเดินสายขายผ้าขาวม้าหยุดมานั่งสุมหัวดูทำยังไงจะแก้ปัญหายังไงตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำทั้งหมดแล้ว วิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลคุณเศรษฐามีอย่างเดียวแหละครับ เอาเงินมาแจกมันไม่มันช่วยอะไรไม่ได้ แจกเสร็จกินหมดอ่าอย่างผมสมมติผมไม่ได้รับแจกมาผมก็ซื้อกับแก้ม ซื้อไวน์มาซดมือเดียวก็จบแล้ว นะครับจบแล้ว อ่ะแจกไปเอามึงก็ไปหมื่นนึงกูหมื่นนึงอ่ะเดี๋ยวก็ไปกินไปเที่ยวไปใช้จ่ายก็หมดแล้ว แล้วแล้วพอพอใช้เงินหมดแล้วทำไงเงินทั้งหมดก็ไปอยู่กับพวกเจ้าสัวร้านสะดวกซื้อไอ้พวกนั้นรวย นะเพราะประชาชนมีอำนาจซื้อก็ไปซื้อไข่ซื้อสินค้าจากเจ้าสัวเจ้าสัวแม่ก็รวยเงินทั้งหมดก็ไปอยู่กับมันและไอ้พวกเจ้าสัวพวกนี้ก็หลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า มันมันจ่ายภาษีครบถ้วนที่ไหนล่ะเพื่อนผมมาทำงานอยู่กับเจ้าสัวเขาบอกอะไรพี่เด ไอ้พวกเนี้ยพอกำไรมากๆมันก็เอาเงินไปซื้อหุ้นในบริษัทที่มีที่ดิน นะบริษัทไหนที่มีที่ดินปุ๊บมันก็ไปซื้อบริษัทที่ขาดทุนนะ นะพอไปซื้อเสร็จมันก็เงินตัวเนี้ยก็เงินลงทุนก็สมมติเอาไปซื้อสักพันล้านไอ้เงินพันล้านก็ไม่ต้องมาเสียภาษีนี่คือวิธีการหลบเลี่ยงภาษีแบบชอบด้วยกฎหมาย มันมีคนที่มีความรู้เรื่องสรรพากรมีความรู้เรื่องภาษีเป็นอย่างดี มันจ้างเลยเดือนละห้าล้าน เพื่อนผมเล่าให้ฟังจ้างเดือนละห้าล้านอาทิตย์นึงมาทำงานวันเดียวสองวันนะเดือนละห้าล้านอ่ะ เนี่ยคอยเสนอวิธีการเนี่ยเสียภาษีน้อยที่สุด เขาเรียกว่าเสียภาษีอย่างฉลาด นะแต่ภาษาผมเขาเรียกว่าอะไรวิธีการโกงภาษีนั่นเองแต่ว่าแต่มันใช้คำว่า เสียภาษีอย่างฉลาด นะครับนะก็จ้างผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้มาเดือนละห้าล้าน แล้วก็เสร็จแล้วมันก็พอพอรวยมากอ่ะอ่าธุรกิจรวยแล้วปีนี้กูรวยห้าแสนล้านก็โยกเงินห้าแสนล้านเนี่ยไปซื้อ ซื้อหุ้นในบริษัทที่มีที่ดินเช่น มีมีตึกมีที่ดินต่างๆที่มันขาดทุนพอซื้อเสร็จ นะครับมันก็ได้ที่ดินมา ได้ตึกมาสังเกตเนี่ยโรงแรมรีสอร์ทอาคารสูงตึกรามบ้านช่องที่ดินต่างๆเป็นของมันหมด นะและเงินส่วนนี้แม่งไม่ต้องเสียภาษีเลย พอซื้อมามันก็ซื้อมาราคาถูกๆโรงแรมราคาถูกอ่าอาคารสูงราคาถูกซื้อมาสักร้อยล้านแม่งขายสามร้อยล้านมันก็ยิ่งรวยไปอีกพอรวยอีกได้เงินมาอีกไปไง มันก็ไปซื้ออีกตอนนี้มันซื้อที่ดินซื้ออะไรคือทั้งประเทศเนี่ย ผมว่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยเป็นของพวกมันหมดแล้ว นะครับของพวกมันหมดเพราะว่ามันมีช่องว่างในการที่ว่าไม่ต้องเสียภาษีอ้างว่าเอาเงินไปลงทุน นะครับนะครับมันมีข้ออ้างอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับนี่คือความความจริงที่อยากจะเล่าให้ฟังพี่เดเนี่ยเขาเอาเรื่องจริงมาพูดทั้งนั้นน่ะพี่น้องประชาชนจะได้รู้ นายเศรษฐา นะไปตั้งนายวิษณุมาเป็นที่ปรึกษาก็เพราะอะไร นะกลัวไม่รอดมีเรื่องเดียวนะเชื่อผม
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ